Check one two. ศิลปินที่เราชื่นชอบนั้นเราต่างรู้กันดีนะครับ ว่าตอนนี้เขาคงจะมีบ้านหลังใหญ่ มีรถ มีชื่อเสียงเงินทองมากมาย เราคงรู้ที่ไปกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆแวบกลับไปดูที่มา ว่าแต่ละคนมีบ้านสมัยเด็กเป็นยังไงกันบ้าง และแต่ละคนก็ถือว่าเดินทางมาไกลมากๆนะครับ มาเริ่มกันที่บ้านสมัยเด็กของ eminem บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเมืองดีทรอยต์นะครับ เป็นบ้านที่ eminem เขาอาศัยอยู่ตั้งแต่ยังเด็ก
Hold on a minute, yo.
All right, that's the, that is the latest.
Detroit, what?
Live.
Detroit, what?
Okay, thank you, sir. That is the latest.
Detroit, baby.
และเขาก็รักและมีความผูกพันกับบ้านหลังนี้อย่างมาก แต่ด้วยปัญหาการเงินของครอบครัวในตอนนั้นทำให้เขาต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น แม่ของ eminem เคยเล่าไว้นะครับว่าไม่ว่าเขาจะย้ายบ้านกันกี่ครั้ง แต่ถ้า eminem พูดถึงบ้านในวัยเด็กมันจะเป็นบ้านหลังนี้เสมอ และป๋า eminem ก็เคยถ่ายปกอัลบั้มหน้าบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ไปไงมาไง อยู่มาวันหนึ่งบ้านหลังนี้ก็ถูกไฟไหม้ โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนมาลอบวางเพลิง เฮีย eminem เสียใจมากๆนะครับ แต่สิ่งที่เฮียแกทำโคตรล้ำ นั่นก็คือเขาได้ขายก้อนอิฐของบ้านหลังนั้น ในราคา สามร้อยสิบสาม ดอลลาร์ อิฐทุกก้อนจะมีใบรับรองว่าเป็นของแท้และลายเซ็นจาก eminem พร้อมกล่องใสแบบในรูปเลยนะครับ มีอิฐอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อย ก้อน แต่ละก้อนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ และแน่นอนว่าอิฐทุกก้อนขายหมดอย่างรวดเร็ว รายได้จากการขายอิฐทั้งหมดก็จะเอาไปบริจาคให้มูลนิธิของ eminem นะครับ บ้านในวัยเด็กของ kanyewest บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่เมืองชิคาโกนะครับ เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้จนเขาอายุได้สิบขวบก็ได้ย้ายออกไป kanyewest เขารักบ้านหลังนี้มาก เพราะมันมีความทรงจำของเขากับแม่ของเขาอยู่มากมาย แม่เขาเป็นคนดีมากๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูสั่งสอนเขาทุกอย่าง สอนแม้แต่การแรป
You see no soul in the young brother's eyes.
In the young brother's eyes.
Um, trying to hard by the streets, but the streets is kinda hard.
Some, but the streets are kind of hard.
เขาจึงได้ผูกพันกับบ้านหลังนี้อย่างมาก ถ้าถามว่าเขารักบ้านหลังนี้ขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่าถอดแบบบ้านทั้งหลังไปอยู่กลางเวทีคอนเสิร์ต เปิดตัวอัลบั้มดอนด้าที่เป็นชื่อแม่ของเขา โลกใบนี้คงจะมีน้อยคนนะครับที่จะคุยกับ kanyewest รู้เรื่อง แต่หนึ่งในนั้นก็คือแม่ของเขานั่นเอง บ้านในวัยเด็กของ drdre ก่อนที่จะเป็นหัวหอกสำคัญของ hiphop ฝั่ง West Coast บ้านของ drdre ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ บ้านของเขาตั้งอยู่ในเมืองคอมตัน แล้วมันก็มีบ้านหลังนี้ไปโผล่ในหนังเรื่อง Straight Outta Compton ด้วยนะครับ มันก็คือบ้านของเขาทั้งในหนังและชีวิตจริงเลย และชีวิตในวัยเด็กของ drdre ก็ถือว่าลำบากเอาเรื่องนะครับ แค่สภาพแวดล้อมในตอนนั้นก็ถือว่าอยู่ยากพอสมควรแล้ว เรื่องแก๊งข้างถนน เรื่องยาเสพติดอะไรก็ว่ากันไป
Another day in London. The Real is mine. You know somebody's watching.
แต่เขาและแม่ของเขาก็ยังโดนคนแถวบ้านดูถูกอีกด้วย และเหตุผลนั่นก็เพราะว่าแม่ของเขาให้กำเนิดเขาตอนที่แม่เขาอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นทำให้คนแถวแถวบ้านมองว่าแม่ของเขาเป็นคนไม่ได้เรื่องนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้มีลูกเร็วขนาดนี้ และก็มองว่า drdre ก็น่าจะเป็นคนไม่ได้เรื่องแบบเดียวกับแม่ของเขา มันเลยทำให้ drdre มีไฟอยากพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก ว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ และลบคำดูถูกของผู้คนที่เคยดูถูกเขากับแม่เอาไว้ และสิ่งเดียวที่ drdre สนใจในชีวิตตั้งแต่เด็กนั่นก็คือดนตรี ยิงตรงไม่อ้อมค้อมไม่มีแผน B นะครับ
And y'all in here acting like y'all on motherfucking vacation. I got Pac in the next motherfucking room. Grinding, man. Working. And y'all niggas in here partying?
และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ และสำหรับใครที่อยากจะเห็นบ้านของแร็พเปอร์หรือศิลปินคนไหน ยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีก เนื้อหาทั้งหมดเราได้รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ต ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ และก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อุตส่าห์แวะเข้ามาดูคลิปของเรา แล้วเจอกันใหม่ Yeah, check one two.